อ้าวดีครับวันนี้ก็ พอดีมาขี่จักรยานเล่นนะครับ เห็น อาจารย์นุกับพี่ปาร์คขี่แล้วมันเซียนนะ ก็ จริงๆวันนี้มันก็มาขี่เล่นแถวบ้านนะจริงๆวันนี้กะจะเอา จักรยานแม่บ้านมาจักรยานแม่บ้านที่ไว้จ่ายกับข้าวที่บ้านมาอันนี้พอดีตอนแรกว่าชวนน้องเต็มไว้ไอ้เอาละวอตแต่ทีนี้มันไม่มันไปไม่ได้ ไอ้เต็มมันก็ใจดีให้ยืม fixed gear มาขี่ fixed gear อันนี้ก็เลย มีบุญตูด และบุญตีนที่ได้ขี่ fixed gear นะครับ ก็ นี่รถเยอะไปหน่อยนะผมจริงๆผมมาสำรวจเส้นทางนี้ไว้มันรถไม่เยอะแต่วันนี้ทางมันจะเยอะ ขี่ยากไหมก็ ก็เสียวนะผมไม่กล้าอัดมากเพราะว่าเบรกก็ไม่มีแล้วรถไม่ใช่รถตัวเองด้วยเกรงใจเจ้าของเขาเดี๋ยวมีปัญหาขึ้นมา ก็ สนุกดี ไปเดี๋ยวอันตรายเดี๋ยว ขี่รถก่อนดีกว่า